Man U ได้ตัดสินใจที่กล้าหาญเชิญผู้จัดการที่ successful ที่สุดออกจากทีม คือช็อตเด็ดของอเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่ก็คือวันที่เขามารับตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย Man U ได้แชมป์ลีก 7 ครั้ง แต่วันที่เขาประกาศวางมือเนี่ย Man U ได้แชมป์ 20 ลิเวอร์พูลได้ 18 และวันนี้ Man U ก็ยังนำทุกทีมนะครับที่แชมป์ลีกสูงสุด 20 ครั้งลิเวอร์พูลได้เพิ่มมาอีกครั้งเป็น 19 ในยุคเยอร์เกนคล็อปอาร์เซ 13 แมนซิ 10 ดังนั้นฮะวันที่เฟอร์กี้วางมือเนี่ยทีมก็ตั้งให้เขาเป็นทูตแล้วก็ผู้อำนวยการที่ไม่มีอำนาจบริหารโดยได้เงินเดือนเดือนละมากกว่า 7 ล้านบาท หน้าที่ก็คือมาปรากฏตัวมา ชมเกมบ้าง แต่หลังจากเฟอร์กี้ได้ดีลนี้มา 11 ปีครับแล้วก็ทำเงินไปมากกว่าพันล้าน ล่าสุด Man U ก็บอกว่าถึงเวลาที่เราต้องตัดไขมัน ต้องเฉือนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้ง เดิมทีเรามีพนักงานมากกว่า 1,100 คน ก็ต้องเชิญ 1 ใน 4 25% หรือ 250 คนออกไป โดยหนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับ โดยซีซั่นนี้จะเป็นการร่วมงานกันครั้งสุดท้าย แต่ถ้าในอนาคตเฟอร์กูสันยังอยากจะมาดู ก็ทีมก็จะจัดสรรหาตัวให้ เรื่องนี้มี 2 กระแสครับ แฟนบอลแล้วก็นักเตะที่รุ่งในยุคของเฟอร์กี้นี่ก็ไม่พอใจนะ ว่าโอ้โหเขาทำดีขนาดนี้เขาสร้างประวัติศาสตร์ขนาดนี้คุณก็ต้องดูแลเฟอร์กี้ตลอดชีวิตดิ แต่ฝั่งที่เห็นด้วยกับทีมก็มีเยอะฮะแล้วก็พูดมาคำเดียวโดนๆเลยว่า พวกที่บ่นว่าทำไมไม่จ้างต่อก็เงินไม่ได้ออกจากกระเป๋าคุณนี่เฟอร์กี้เนี่ยรับจาก Man U ไปเยอะแล้ว และสมัยที่เขาเป็นผู้จัดการเนี่ยเขาเป็นคนแรกที่พลิกตำรานะครับ คือผู้จัดการหรือว่าโค้ชส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับว่านักเตะควรได้เงินเดือนมากกว่า เพราะเขาเป็นคนเหนื่อย แต่เฟอร์กี้เนี่ยไปอ้างกับผู้บริหารว่าถ้ามีนักเตะคนใดได้เงินเดือนมากกว่าผู้จัดการ แล้วใครมันจะฟังผู้จัดการนะซึ่งตอนนั้นเวนรูนี่เนี่ยได้ salary มากที่สุด ดังนั้นเฟอร์กี้บอกว่าเขาต้องได้ค่าเหนื่อยมากกว่าหรือเท่ากับนักเตะที่เงินเดือนสูงที่สุดของทีม ผมถึงคุมทีมได้ ซึ่งสูตรนี้อาจจะมีแค่เฟอร์กี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาและก็ซิเมโอเน่ที่สามารถทำได้ ซึ่ง Man U ก็คงมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะใช้เหตุผลและก็ความกล้าหาญในการตัดสินใจ ซึ่งนี่แหละฮะคือช็อตเด็ดของเฟอร์กูสันเลย ย้อนไปหลายปีก่อนเนี่ยหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยดิเอโก ฟอร์ลันก็เล่าว่าก่อนเกมเจอกับสิงห์เชลเนี่ยเฟอร์กี้แนะ ให้ผมเปลี่ยนรองเท้าที่มีปุ่มพิเศษเพราะสนามจะลื่น แต่ผมดื้อผมไม่ได้เปลี่ยน ปรากฏว่านัดนั้นผมลื่นแล้วก็พลาดโอกาสง่ายๆ พอผมรีบวิ่งออกมาข้างสนามเพื่อจะเปลี่ยนรองเท้าเฟอร์กี้บอกสายไปแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วซึ่งนัดนั้นคือนัดสุดท้ายที่ฟอร์ลันเล่นในสีเสื้อของ Man U ความเด็ดขาดนี่แหละครับ ก็อาจจะสะกิดให้เจ้าของ Man U คิดในวันนี้เช่นเดียวกันว่า เราเคยให้ค่าเหนื่อยเฟอร์กี้มากที่สุดในโลก 200 กว่าล้านต่อปีเมื่อ 10 กว่าปีก่อน และเรายังให้ค่าตอบแทนคุณอีกพันล้านหลังจากคุณวางมือเป็นเวลามากกว่า 10 ปี เราแฟร์กับคุณทั้งตอนทำงานและหลังทำงาน ถึงเวลาแล้วที่เราจะเจ้ากัน ความผูกพันอาจจะเป็นคำพูดสำหรับคนที่โลกสวย เพราะแม้ Man U ยืนยันว่าจะจ่ายเฟอร์กี้จนจบซีซั่นนี้ พอมีข่าวออกไปว่าปีหน้าเราแยกกันนะ เฟอร์กี้งอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ ไม่ยอมเข้ามาชมเกมนัดล่าสุดที่ Man U แข่ง แถม Man U ดันชนะอีกนะฮะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าตัวใครตัวมันไม่มีอะไรติดพัน อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของปีศาจแดง และสะท้อนความจริงที่เราทุกคนต้องรับให้ได้ว่า เราทุกคนมักอ้างความสัมพันธ์เวลารับตังค์แต่